สวัสดีทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิปไพ่โหราศาสตร์ประจำรายเดือนกันนะคะ คลิปนี้เป็นของเดือนมิถุนายน 2568 เป็นของคนที่เกิดวันพฤหัสบดี การดูดวงเนี่ยเป็นการอ่านตามหน้าไพ่ทั้งหมด ไม่ได้ดูส่วนตัว บางคนก็ตรง บางคนก็ไม่ตรงนะคะ และการที่เตือนในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยถือว่าเป็นการบอกเหตุการณ์ล่วงหน้า ก็ขอแนะนำหลักธรรมะเช่นหลักพรหมวิหาร4หลักที่บาท4มรรคมีองค์8หรือหลักธรรมะที่ทุกคนได้ยินค่ะนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน เพราะว่าหลักธรรมะต่างๆเหล่านี้สามารถช่วยคลี่คลายปัญหาความทุกข์ต่างๆได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเลือกไพ่กัน 12 ใบ 12 ใบนี่คือ 12 ตำแหน่งนะคะอาจจะเลือกกันค่ะ เราได้ไพ่ครบละ 12 ใบนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียงตามหน้าไพ่กันค่ะ เรามาดูที่ตามหน้าไพ่กันนะคะ ตามหน้าไพ่เห็นไหมคะ ของคุณใบตัวแทนตัวคุณเนี่ยเป็นดาวจันทร์กับดาวเกต ทีนี้เป็นดาวเกตปุ๊บเนี่ย พูดง่ายๆว่าในเดือนมิถุนายนเนี่ย คุณเองก็ต้องระมัดระวังเรื่องความเครียดความวิตกกังวลของแต่ละคนนะ ว่าจะเครียดกันเรื่องอะไรกัน หรือบางทีเนี่ยในเดือนนี้ คุณอาจจะมีสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น แล้วก็สิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเนี่ยสามารถเกิดขึ้นในด้านดีก็ได้ หรือไม่ดีก็ได้ อยู่ที่บุญกุศลของแต่ละคน การกระทำการใช้วิถีชีวิตของแต่ละคนนะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์วัตถุมงคลเครื่องรางของขลังมาไว้กับตัวเองก็ได้ หรือมีการที่จะเดินทางไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ติดแม่น้ำก็ได้นะคะ หรือจะไปไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงก็ได้ ที่แต่ละคนจะไปไหว้นะ หรือบางคนเองเนี่ย ได้คิดว่าอาจจะมีการสามารถ สัมผัสสิ่งลี้ลับเร้นลับได้ แต่ทีนี้ ต้องบอกก่อนนะ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะ เพราะอาจจะมีแค่บางคนเท่านั้นที่สามารถสัมผัสได้นะ เรื่องพวกนี้ และบางทีเนี่ย ในเดือนนี้คุณอาจจะมีอะไรเข้ามาคุณเลือก 2 อย่างพร้อมกัน บางทีมันอาจจะเกิดความลังเลใจ เอ๊ะ จะเอาเรื่องนี้ดีหรือเรื่องนี้ดี อย่างเงี้ย คุณเอา2อย่างเนี้ย มาวัดข้อดีข้อเสีย แล้วคุณก็จะเห็นว่า คุณจะเลือกสิ่งไหนก็ได้ เลือกสิ่งที่ดีสำหรับคุณอะแต่ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องของอะไรนะคะ ดูกันให้ดีๆนะ ทีนี้ที่เรื่องของ การเงินคุณบ้าง เห็นไหม การเงินคุณเป็นดาวพฤหัสบดีกับดาวศุกร์เนี่ย เขาเรียกว่าคู่ทรัพย์คู่โชค คู่ทรัพย์คู่โชคแสดงว่า อาจจะได้อะไรเกิดขึ้นก็ได้ค่ะ อาจจะเป็นเรื่องของสิ่งเรียกโชคลาภก็ได้ หรือเงินสดก็ได้นะ อาจจะมีเงินสดอาจจะมีใครเขาให้คุณก็ได้ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เองก็ได้เหมือนกัน หรือ บางคนอาจจะเป็นสิ่งของก็ได้นะ ของกินของใช้ก็ได้ ลูกค้าก็ได้เหมือนกัน ทีนี้นักมองว่า บางคนเนี่ย จะได้จากความรู้ความสามารถของคุณ เฉพาะทางที่คุณมี หรือคุณมีเขาเรียกมีความสามารถพิเศษอะไร มีงานอดิเรกอะไรล่ะที่คุณทำให้ได้เกิดเงินก็ได้เหมือนกัน หรือใครที่มีงานก็ได้ มีจ็อบเกี่ยวกับเรื่องของสวยของงามเนี่ย อาหาร ของกินของใช้ก็ได้เนี่ย ก็จะเกิดรายได้ของคุณเองนะ ก็ต้องไปดูแต่ละคนนะคะ อย่างเช่นบางคนเนี่ยทำงานเสร็จแล้วเนี่ยเย็น ไปรับส่งพวกอาหารอีกหรือเปล่าอย่างเงี้ยก็ได้ รวมถึงบางคนเนี่ย เขาเรียกว่าถ้าต้องระมัดระวังในเรื่องของ พอมีเงินเข้ามา เราเองก็ต้องระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆ บางคนอาจจะหมดไปจากการเรื่องการพัฒนา ตัวเอง อาจจะไปลงคอร์สอะไร เรียนต่ออะไรก็ได้ของแต่ละคน หรือบางคนเนี่ยหมดไปการของกินของใช้ของสวยของงามก็ได้นะ หรือการตกแต่งศัลยกรรมก็ได้ เห็นไหม ค่าใช้จ่ายแต่คนเนี่ยมันจุกจิกอยู่แล้วล่ะ นักว่าก็ต้องระมัดระวังกันดีๆ บริหารจัดการเรื่องการเงินให้ดีๆนะคะ ทีนี้เตือนเรื่องการเงินนิดนึง สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเนี่ย ปัจจุบันคุณมีเงินเก็บ อันนี้คุณมาถูกทางแล้วนะ แต่ใครที่ยังไม่มีเงินเก็บ ลองกลับไปดูว่า ก่อนหน้านี้เราใช้เงินยังไง ทำไมถึงไม่มีเงินเก็บ หาสาเหตุเจอ เพราะเงินเก็บอาจจะเป็นคนเป็นประโยชน์กับตัวคุณเองนะ เวลาคุณเกษียณมีเงินเก็บเนี่ย อันนี้ไม่เดือดร้อนละ แต่ถ้าคุณเกษียณคุณไม่มีเงินเก็บ ไม่มีลูกหลานดูแล ไม่มีญาติพี่น้องดูแล ถึงเวลานั้นคุณก็ต้องออกไปทำงานเพื่อจะแลกเงินเลี้ยงชีพตัวเองใช่ไหมคะ แล้วใครที่รายจ่ายมากกว่ารายรับเอง ก็เหมือนกัน ทำบัญชีค่ะ คุณจะได้เห็นในบัญชีรายจ่ายคุณนะ มีค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอะไรเกิดขึ้น อย่างเช่นเลย เกือบทุกคนเลยการซื้อลอตเตอรี่ อันนี้คือเราไม่ว่ากัน เพราะทุกคนต้องการเสี่ยงโชค ลุ้นโชค บอกเลยว่าถ้าในพื้นชะตาเดิมของแต่ละคนเนี่ยไม่มีโชคจากการเสี่ยงโชค คุณซื้อลอตเตอรี่ไม่ถูกนะ นอกจาก คุณมีโชคจาก เขาเรียกว่าเวลาดาวจรไปอยู่เรือนราพะเนี่ยคุณจะมีโชคจากการเสี่ยงโชค แต่ก็ไม่ได้ทุกคนเป็นคนบางคนเป็นของกินของใช้ของสวยของงามก็ได้ หรือ สายบุญอย่างเงี้ยใครทำบุญมาดี ถ้าคุณติดขัดเรื่องการเงินบอกเลยว่าเดี๋ยวคุณจะมีคน นำเงินเข้าช่วยเหลือ หรือได้จากการเสี่ยงโชค ก็ต้องมาดูแต่ละคนนะคะ ทีนี้เรามาดูที่ตำแหน่งสาชาบ้าง ตำแหน่งสาชาเนี่ย เป็นดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพระราหู สาช้าเนี่ย ก็มองได้หลากหลายนะ เอาไปใช้สถานการณ์ของทุกคนไม่ต้องแตกต่างกันอยู่แล้วล่ะบางคนเป็นเรื่องเพื่อนฝูงก็ได้คนรอบตัวคุณเองได้สังคมรอบตัวคุณเองได้การสื่อสารรวมถึงการคอมเมนต์การเดินทางการติดต่อประสานงานการ connection ต่างๆ ประชาชนมหาชนลูกค้าก็ได้ค่ะหรือการสังสรรค์ก็ได้ เนี่ยตามหน้าไพ่เป็นอาทิตย์จันทร์พระราหูเนี่ยแล้วว่าบางคนน่ะอาจจะมีการติดต่อสื่อสารกับ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้หรือคนต่างถิ่นต่างแดน รวมถึงนักการเมืองผู้นำท้องถิ่นผู้มีอิทธิพลคนกลางคืน คนที่ทำธุรกิจสีเทาก็ได้เหมือนกันนะ หรือบางคนอาจจะมีการเดินทางต่างๆเกิดขึ้นก็ได้ค่ะ เนี่ยอาจจะมีการเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนเกิดขึ้นก็ได้ หรือบางคนถ้าคุณมีการติดต่อทำอะไรที่เกี่ยวกับการติดต่อประสานงานเนี่ย ระมัดระวังคำพูดเห็นไหมว่าพระราหูเนี่ย พ่นควันเนี่ยไปที่พระอาทิตย์กับพระจันทร์อย่างเงี้ย ไม่ว่าคำพูดใดๆก็ตามเนี่ย คือถ้ามันมีเรื่องของคำพูดเนี่ยบอกได้เลยว่าต้องระมัดระวังเรื่องการติฉินนินทาการใส่ร้ายป้ายสีการอิจฉาริษยาการพูดจาหลอกลวง เอกสารต่างๆ การจ่ายเช็คการรับเช็คเองการติดต่อสารรวมถึงสื่อออนไลน์การคอมเมนต์ เครื่องมือสื่อสารเราเนี่ยอาจจะไม่เสถียรมี เน็ตไม่เสถียรเงี้ยมีการแฮงก์เกิดขึ้นก็ได้รวมถึง เวลาเราส่งข้อมูลข่าวสารผ่านพวกเมล ไลน์ประมาณนี้ต้องระมัดระวังดีว่ามันอาจจะมีการผิดพลาดเกิดขึ้นได้แต่ถ้าคุณตรวจทานแล้วเนี่ยไอ้ความผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันเล็กน้อยได้เลยนะคะ รวมถึง คำพูดของคนอื่นก็ได้เหมือนกันถ้าเรามองในมุมกลับนะถ้าเราเป็นคนพูดจาดีเรียบร้อยดีเนี่ยเราอาจจะไปเจอคนที่พูดจาตรงพูดจาผงผางเอะอะเสียงดังก็ได้ แต่สถานการณ์ของแต่ละคนน่ะคุณเองก็ต้อง รู้จักใช้ไหวพริบ ว่าจะแก้ไขปัญหาตรงนั้นได้ยังไง ก็ต้องดูของแต่ละคนนะ คือคุณจะแก้ปัญหาเนี่ยคุณเองก็ต้องรู้จักใช้ความฉลาดของคุณเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ตรงนี้นะคะ ทีนี้ที่ตำแหน่งพันธุบ้างตำแหน่งพันธุเนี่ยเป็นดาวพฤหัสบดีกับดาวเสาร์นะมองงี้ พันธุอ่ะเหมือนถึงเรื่องคนในครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ค่ะบ้านรถ ที่ดิน ที่ทำงานของคุณเนี่ย อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหรือ คนในครอบครัวอาจจะมีการเดินทางในต่างถิ่นต่างแดนเกิดขึ้นก็ได้หรือมีเกณฑ์ห่างกันเกิดขึ้นก็ได้ แต่ละคนเนื่องด้วยสาเหตุก็ไม่เหมือนกันหรือบางคนอาจจะมีใครมา ยืมรถคุณเองก็ได้เหมือนกันหรือ บ้านคุณอาจจะมีการ เรียกว่า อาจจะมีบ้านสองหลังบางคนอาจจะมีอยู่หลังนี้เอาสักพักนึงก็ย้ายไปอีกหลังหนึ่งก็ได้ หรือจะมีการรีโนเวทบ้านใหม่ก็ได้นะคะ ก็ต้องดูว่าตามสถานการณ์ของแต่ละคนคือเรื่องอะไรนะ หรือบางคนอาจจะการเดินทางกลับไปบ้านเก่า บางที คนต่างจังหวัดเนี่ยบ้านเกิด อยู่ที่ ต่างจังหวัดตัวเองมาทำงานกรุงเทพเงี้ยเนี่ยอาจจะมีการเดินทางกลับตรงนั้นก็ได้ หรือบ้านใครมีต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยช่วงนี้หน้าฝนต้องระมัดระวังดี ตัดต้นไม้ให้เรียบร้อยค่ะ มันจะได้ไม่ก็ได้กิ่งก้านสาขาเนี่ยมันจะไม่หล่นใส่หลังคาบ้านเรานะ รวมถึงรถยนต์ก็อย่าไปจอดกันใต้ต้นไม้ ใหญ่นะ เพราะหน้าฝนต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ ทีนี้ดูที่ตำแหน่ง ปุตตะบุตรบริวารคุณเองเนี่ย หรือโปรเจกต์ต่างๆเนี่ยนะคิดว่างี้อาจจะมีเขาเรียกว่าบุตรบริวารคุณน่ะ เขาอาจจะช่วยเหลือเกื้อกูลตัวคุณเองก็ได้เหมือนกัน แต่ทีนี้เขาต้องระมัดระวังว่า ระมัดระวังคือคำพูด เห็นไหมคะพระหูพ่นควันเนี่ยมาบดบังพฤหัสบดีเนี่ย คำพูดของเขาเนี่ยรวมถึงการคอมเมนต์บนโลกออนไลน์เองนะอาจจะส่งผลปัญหาได้เหมือนกันนะคะอันนี้ที่ต้องดูแต่ละคนเลยว่าในสถานการณ์ตรงนั้นอ่ะเป็นยังไงบ้างหรือเรามีลูกน้องเยอะเวลาเราทำงานเนี่ยเราอบรมลูกน้องหน่อยไหมเวลาเราเจอลูกค้ามาพูดจาลูกค้าดีๆนะหรือถ้าเราเจอลูกค้ามันก็มองกลับมุมกลับด้วยนะถ้าเราเจอลูกค้าไม่ดีเนี่ย ถ้าแก้ไขสถานการณ์อะไรไม่ได้จริงๆมีคนแค่ ระดับ หัวหน้ามากกว่าเราไหมให้เป็นคนไปพูดกับลูกค้าคนนี้ก็ได้เห็นไหมมันก็จะมีวิธีแก้ไขแหละค่ะแต่คือทุกอย่างต้องใจเย็นนะ หรือบุตรบริวารคุณเองเนี่ย ไปคอมเมนต์อะไรในโลกโซเชียลไหม มันจะส่งผลให้ได้เหมือนกันนะคะก็ต้องดูนะหรือบางคนอาจจะได้ลูกน้องใหม่เกิดขึ้น ก็ต้องดูดีนะคะลูกน้องใหม่เนี่ย เพราะเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมาในรูปแบบนี้เยอะเหมือนกันนะรวมถึงโปรเจกต์ต่างๆคุณเองเหมือนกัน จะมีคนเขาพูดถึงธุรกิจคุณยังไงล่ะ ถ้าธุรกิจคุณดีคนก็พูดถึงในด้านดีมีลูกค้าเข้ามาใช้บริการเยอะก็ได้ ก็มันก็จะแตกต่างกันไปนะ ทีนี้ดูที่เรือนอริกันบ้างเรือนอริเนี่ยมองว่า บางที ในเดือนมิถุนายนเนี่ยคุณเองน่ะ จะริเริ่มบุกเบิกทำอะไรก็ตามหรือจะมีการติดต่อสายงานต่างๆก็ตามเนี่ย ขอคุณน่ะใจเย็น แล้วก็ให้มีความเชื่อมั่นในตัวเองด้วยว่าสิ่งที่คุณทำคุณทำได้แล้วความรู้ความสามารถที่คุณมีเนี่ยใช้ให้เต็มที่ แล้วก็ต้องละเอียดรอบคอบหน่อยนะในการที่ไปติดต่อประสานงานต่างๆรวมถึงบางคนอาจจะมีให้มีกำลังใจอาจจะไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ค่ะจะได้ทำให้สิ่งที่คุณไปติดต่อมีโอกาสประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะ ถ้ามองในมุมลบบ้าง มุมลบก็คือปัญหาอุปสรรคโรคภัย คือใครล่ะ ศัตรูเก่า ศัตรูใหม่ คู่แข่งขันทางการค้า เจ้าหนี้ก็ได้ หนี้สินก็ได้ บุคคลอื่นหรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งก็ได้ เกิดขึ้นกับสิ่งที่คุณจะไปติดต่อประสานงานต่างๆ หรือไปริเริ่มบุกเบิกอะไรก็ว่ากันไป ตามหน้าไพ่เนี่ย เป็นดาวอาทิตย์ ดาวพฤหัสบดีกับดาวเกต แล้วก็มองอย่างนี้ว่า อาจจะเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่รัฐ หรือหน่วยงานภาครัฐก็ได้นะ หน่วยงานภาคเอกชนก็ได้ ก็อาจจะมีปัญหาที่เกิดขึ้น รวมถึงตัวบทกฎหมาย ข้อระเบียบ ข้อบังคับต่างๆ แล้วก็ดาวเกต สิ่งที่ไม่คาดคิด ทีนี้สิ่งที่ไม่คาดคิดเนี่ย จะเป็นปัญหาได้ไง ต้องบอกก่อนนะว่า ณ เวลานั้นน่ะ เราไม่รู้คุณทำอะไร คุณเองก็ต้องระมัดระวังจริงๆว่า อาจจะมีสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นก็ได้ ก็ต้องมาดูของแต่ละคนนะคะ หรือโรคภัยเองแหละ มันก็อาจจะเป็นได้เหมือนกัน ทีนี้ที่ดาวปัตตนิบ้างค่ะ ปัตตนิคุณเป็นอาทิตย์กับศุกร์ มองว่าคนมีคู่มีความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน อาจจะมีการเดินทางพากันไปไหว้พระไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์พากันไปกินอาหารอร่อยให้ของขวัญซึ่งกันและกันก็ได้ หรือคนที่มีคู่เนี่ย คุณอาจจะเจอคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่มีความโดดเด่น มีคนลักษณะ สวยงาม มีความสง่าผ่าเผย บางทีถ้าไม่ได้หล่อหรือไม่ได้สวย เขาดูรวมๆแล้วดูดี อย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือผู้หลักผู้ใหญ่ จะแนะนำให้คุณเองก็ได้เหมือนกัน คนที่หาคู่ผ่านแอปก็ดูให้ดีๆ ทีนี้สำหรับคนที่ความรักผิดหวังตลอดเนี่ย ถ้าคุณไปดูดวงในแบบที่วางลัคนาราศีแล้ว ผลปรากฏว่าดวงความรักไม่ดีเนี่ย คุณก็ไปโฟกัสเรื่องการงานการเงิน ก็เราไปดูแลคุณพ่อคุณแม่ให้ดีๆเนี่ย คุณจะได้มีความสุข จะได้ไม่พบความผิดหวังอีกนะ ไปพัฒนาหน้าที่การงานคุณให้เจริญเติบโต ให้ได้ตำแหน่งที่คุณใหญ่อยากได้ที่สุดอะใหญ่ที่สุดที่คุณอยากได้อะหาเงินได้เยอะก็เที่ยว ไม่ต้องไปเปย์ใคร เพราะส่วนใหญ่สายเปย์จะผิดหวังว่าสมหวังนะ แล้วใครที่ตัดสินใจใช้ชีวิตคู่เนี่ย บอกนิดนึงว่า ดูพร้อมที่จะ แต่งถามตัวเองเลยว่าพร้อมที่จะทำหน้าที่สามีภรรยากันหรือยัง ครอบครัวคุณ ครอบครัวเขาต่างชาติศาสนาไหม เพราะศาสนาคุณมีข้อจำกัด นิสัยไลฟ์สไตล์เนี่ยไปด้วยกันได้เปล่า หรือใครที่ไปดูแล้วดวงความรักดี อันนี้ก็มีไป อันนี้ก็สนับสนุนให้มีเหมือนกัน ทีนี้ เราก็ดูที่ตำแหน่งของ มรณะบ้าง ตำแหน่งมรณะเนี่ยหมายถึงการเปลี่ยนแปลง การเดินทางในต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ มีเกณฑ์ห่างกันคืออะไรล่ะ อาจจะมีตัวคุณเองนี่แหละ ตัวคุณเอง หรือ บุคคลอื่น เหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งอะ ทำให้คุณต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น หรือเดินทางในต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ค่ะ แล้วก็ในเรื่องของ มีเกณฑ์ห่างกันเกิดขึ้นเนื่องด้วยสาเหตุของแต่ละคนนะคะ แต่ตามหน้าไพ่แล้วเนี่ยเป็นดาวศุกร์กับดาวพระราหูนะเลยมองว่าบางคนน่ะ อาจจะเปลี่ยนแปลงไงอ่ะ ไปทำศัลยกรรมไหม หรือ เคยซื้อของออนไลน์ อาจจะเลิกซื้อของออนไลน์ก็ได้ คือ F ให้น้อยลงก็ได้ ก็อยู่ที่การเปลี่ยนแปลงของแต่ละคน แต่ทีนี้ว่าเป็นเรื่องของดาวศุกร์กับพระราหูเลยมองว่าเรื่องของศัลยกรรมก็ได้ หรืออะไรอะ ลดน้ำหนักก็ได้ กินน้อยหน่อยก็ได้ ก็ต้องไปดูว่าทุกคนจะเปลี่ยนแปลงกันยังไงนะคะ แต่ทีนี้ ถ้าเรามองมุมลบมั่ง มุมลบคือปัญหาอุปสรรคโรคภัย คืออะไรล่ะ ก็อาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ หรือบุคคลอื่น เหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเนี่ย เป็นอุปสรรคปัญหาคุณ โรคภัยก็ได้ ถ้าหน้าไพ่เป็นดาวศุกร์กับดาวพระราหูนะก็มองว่าอาจจะเป็นเรื่องของการเงินไหมที่เป็นปัญหากับตัวคุณน่ะ หรือเรื่องของ การที่คุณจะไปเสียกรรมก็ได้ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน หรืออาหารการกินการลดน้ำหนักก็ได้ อย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นปัญหาเรื่องอะไรลดมากไป เขาเรียกว่าวูบให้เราไม่สบายได้เหมือนกัน หรือบางคนน่ะ ดาวพระราหูคือในเรื่องของการรุ่มหลงโมเมาอะไรอ่ะ มันก็ต้องไปดูตรงจุดนั้น คุณอาจจะแบบมันจะเป็นปัญหาให้คุณเองอ่ะ ก็ต้องดูว่าคุณไปรุ่มหลงในเรื่องของอะไร ในเรื่อง ที่จะเป็นปัญหาคุณเองนะคะ ก็ต้องดูกันดีๆนะ ทีนี้ที่ตำแหน่งสุภะบ้าง ตำแหน่งสุภะเป็นอาทิตย์ พุธศุกร์อย่างเงี้ย สุภะคือผู้หลักผู้ใหญ่นะคิดว่าคุณน่ะ หรือคุณพ่อคุณเองก็ได้ เจ้านายก็ได้ มองว่าเขาจะให้ สิ่งดีๆกับคุณเอง ทีเนี้ยสิ่งดีๆที่เขาให้เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของรูปของเงินสดก็ได้ หรือตำแหน่งหน้าที่การงานก็ได้ หรือ support เรื่องใดเรื่องหนึ่งกับคุณก็ได้เหมือนกัน แม้กระทั่งการเดินทางไกลของคุณนะในต่างถิ่นต่างแดนอาจจะเกิดโชคลาภก็ได้ หรือโชคลาภบางทีมันไม่ได้เป็นเรื่องของการเสี่ยงโชคนะ อาจจะเรื่องของได้การ connection หรือได้การสนับสนุนอะไรก็ว่ากันไป ได้เป็นของกินของใช้ของสวยของงามก็ได้เหมือนกันนะ นั่นคือตามหน้าไพ่นะคะ ทีนี้ทุกเรื่องกรรมะมั่งกรรมะคุณเห็นไหม เป็นดาวพุธกับดาวมฤตยูนะคิดว่าการงานคุณต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น หรือมีเรื่องของนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามา รวมถึงบางคนที่เป็นคนพวก create ผลงานใหม่ๆเนี่ย คุณก็อาจจะมีจินตนาการอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นก็ได้ หรืองานเขียนต่างๆเนี่ย คุณอาจจะเปลี่ยน จากงานเขียนเรื่องของ ความรักโรแมนติกมาเป็นเรื่องสิ่งลี้ลับก็ได้นะคะ ในเรื่องการงานเนาะ แต่ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงว่าเป็นพุธอย่างเงี้ย ให้ระวังเรื่องการติฉินนินทา การใส่ร้ายป้ายสี การอิจฉาริษยา การพูดจาหลอกลวง เอกสารสัญญาต่างๆ การสื่อสารทั้งหมด การคอมเมนต์ต่างๆ เครื่องมือสื่อสารอาจจะไม่เขาเรียกว่าเน็ตไม่เสถียร หรือ เขาเรียกว่า เครื่องมือเขาเรียกว่าเครื่องมือเราอาจจะมีการแฮงก์เกิดขึ้นก็ได้ รวมถึงการส่งข้อความบนไลน์บนอีเมลต่างๆเนี่ย มันอาจจะมีการติดขัดเรื่องของคำพูดไหม ก็คือเป็นการเช็คอะค่ะ ถ้าเราพิมพ์อะไร ลงไปเนี่ย เราเช็คก่อนแล้วค่อยส่งไปเนี่ย มันก็เป็นการแก้ไขปัญหาตรงนั้นได้นะคะ ก็ต้องดูกันดีๆนะ หรือบางคนอาจจะมีความเครียดเกิดจากเรื่องการงาน อาจจะมีลักษณะเรื่องของ ไม่สบาย ในเรื่องของอะไรล่ะ แขนปากท้องกระเพาะ หรือ สิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดเรื่องการงานก็ได้ ทีนี้สิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดเรื่องการงานน่ะ อาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้นะ หรือเรื่องไม่ดีก็ได้ อยู่ที่วิถีชีวิตของแต่ละคน การกระทำ บุญกุศลแต่ละคนมากน้อยเพียงใด ในเรื่องของการงานที่คุณน่ะ คุณก็ต้องดูว่าบริบทการทำงานคุณเป็นคนแบบไหน ก็ต้องไปดูกันตามตรงนั้นด้วย ทีนี้ก็บอกว่าในเรื่องของการงานอาจจะมีชาวพฤหัสบดีเนี่ยอยากลาออกจากงานนะ อันนี้ใจเย็นก่อนนะ อย่าเพิ่งลาออก ทำที่เดิมก่อน คุณลองเสียเวลาไปดูดวงว่าเรามีดวงที่ทำธุรกิจเองกันบ้างไหม ถ้ามีก็ทำไป แล้วดูเรื่องหุ้นส่วนกับบริวาร แต่ถ้าดวงเราต้องเป็นลูกน้องเขาเนี่ย นำเงินเก็บไปซื้อเป็นพันธบัตรสลากกองทุนรวมหรือออมทองก็ได้ แต่ทุกการลงทุนคุณต้องศึกษารายละเอียดที่ดีๆ ไม่แนะนำให้ออกเงินกู้ ส่วนใครจะลาออกมาทำธุรกิจของคุณพ่อคุณแม่เนี่ย คุณก็ต้องตั้งใจนะ เพราะถ้าคุณต่อยอดสำเร็จธุรกิจแบบนี้จะเจริญรุ่งเรืองถึงรุ่นลูกรุ่นหลานได้ ส่วนใครทำธุรกิจแล้วมีปัญหาก็กลับมามองที่ปัญหาคุณว่าเกิดจากอะไร เกิดจากตัวเราไหม เช่น ความขยัน ความเอาใจใส่ในธุรกิจเราน้อยลงไปหรือเปล่า ให้เปรียบเทียบตอนที่ธุรกิจคุณเจริญรุ่งเรือง คุณมีวิถีชีวิตการทำงานแบบไหน หุ้นส่วน บริวารแต่ละแผนกมีการยักยอกภายในไหม ตัวผลิตภัณฑ์เอง ปัจจัยภายนอกเป็นสิ่งที่คุณไม่สามารถคาดเดาได้ แต่ปัจจัยภายในเป็นสิ่งที่คุณสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ คืออะไรบ้างล่ะ ตัวบุคคล ตัวผลิตภัณฑ์ การตลาด ระบบวิธีการทำงานต่างๆ รวมถึงจะนำเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆ เข้ามาช่วยในธุรกิจคุณเองก็ได้นะคะ ทีนี้ที่ตำแหน่งรับผลบ้าง รับผลต้องบอกก่อนนะ มันอาจจะเป็นเรื่องของการเสี่ยงโชคก็ได้ หรือจะเป็นของกินของใช้ของสวยของงามก็ได้นะ ทีนี้หน้าไพ่เป็นดาวพุธนะก็มองว่าน่าจะเจอจากคำพูด คำพูดคุณอาจจะเป็นเงินเป็นทองก็ได้ หรือ สลาก ก็ได้ สลากอย่าลืมนะเดี๋ยวมันก็มีอะไร มีธกส.ก็ได้ ออมสินก็ได้ หรือลอตเตอรี่ก็ได้ใช่ไหมคะ แต่ก็บอกว่าก็อยู่ที่ ดวงของแต่ละคนเนาะว่าจะได้แบบไหนกันนะคะ ทีนี้ที่ตำแหน่งวินาศกันบ้าง วินาศคือ สิ่งที่ช่วยเหลือเกื้อกูลคุณได้คือใคร คนใกล้ตัว คนใกล้ตัว แล้วถ้าหน้าไพ่เนี่ยเป็นดาวศุกร์กับดาวเสาร์นั่นก็มองว่า ศุกร์เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของสถาบันการเงินก็ได้ เงินสดก็ได้ ถ้าเป็นดาวเสาร์ก็เป็นเรื่องของโรงงานอุตสาหกรรมไหม หรือเกษตรกรก็ได้ หรือคนค้าขายของเก่าก็ได้ พวกรับซื้อของเก่ามานี้ก็ได้ แต่ถ้ามองในมุมลบเนี่ยวินาศเนี่ยยังหมายถึงปัญหาอุปสรรคโรคภัยได้นะคะ คือใครบุคคลที่กล่าวถึงเมื่อกี้เนี่ยทั้งหมดก็สามารถเป็นปัญหาอุปสรรคคุณได้เหมือนกัน ทีนี้เรื่องของสุขภาพสิ่งที่ต้องระมัดระวังเรื่องความเครียดความวิตกกังวลนะ สายตาความดันเบาหวานเลือดหัวใจคอหลอดลม ก้นก้นกบมดลูกต่อมลูกหมาก สะโพกต้นขา ฟันเข่ากระดูกโรคเกาต์เส้นประสาทรวมถึงโรคภายในโรคที่เกี่ยวกับดาวมฤตยูเองนะคะ ทุกคนมีการตรวจสุขภาพร่างกายประจำปีใช่ไหมคะลองสังเกตเรื่องของน้ำตาลไขมันดูถ้าสูงก็ถึงเวลาออกกำลังกายละจะออกแบบไหนก็ได้ทุกคนชอบทุกคนถนัดแต่นะว่าแนะนำว่าเป็นการเดินวันละ5 กิโลสัก6 เดือนทดลองดูนะคะถ้าน้ำตาลไขมันลดลงเนี่ยเราก็ยึดเป็นมาตรฐานในการดำเนินชีวิตได้เพราะเราเข้าสังคมผู้สูงอายุแล้ว ส่วนคนที่น้ำตาลไขมันปกติก็ออกกำลังกายเหมือนกันเราจะได้แข็งแรง ทีนี้เราจะใช้ไพ่มหัศจรรย์อีกชุดหนึ่งนะคะว่ามาเลือกว่าไพ่มหัศจรรย์เนี่ยเขาอยากจะแนะนำให้คุณไปทำบุญอะไรกันบ้าง แต่ไพ่นี้ทำการสับไว้แล้วนะคะเดี๋ยวเราเลือกมา3ใบค่ะ เดี๋ยวมาดูกัน ใบแรกเขาคุณไปสร้างพระพุทธรูปอันนี้คือไปร่วมสร้างกับเขาก็ได้ค่ะพระพุทธรูปเนี่ยเนาะ ใบที่2ให้ไปไหว้วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะคะ ใบที่3บทสวดมนต์คือแผ่เมตตา ทีเนี้ยคุณจะไปทำบุญตามที่ไพ่แนะนำก็ได้หรือถ้าไม่สะดวกเราไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านไหนก็ได้ค่ะที่คุณเคารพนับถือนั่นแหละได้บุญเหมือนกันทีนี้บางคนอาจจะไม่สะดวกโดย ทำบุญโดยที่ใช้เงินนะคะเราก็มีวิธีทำบุญโดยที่ไม่ใช้เงินก็ได้คือคิดดีพูดดีทำดีดูแลบุพการี เปิดบทสวดมนต์ฟังในบ้านก็ได้แต่ในกรณีแบบนี้ เปิดเบาๆไม่ต้องเผื่อแผ่เพื่อนบ้านเดี๋ยวจะมีปัญหาเกิดขึ้น หรือ ตัวคุณสวดมนต์ก็ได้ค่ะนั่งสมาธิวันละ5นาทีเนี่ย10นาทีเนี่ยสะสมเอาไว้บุญเนี่ยเดี๋ยวจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเอง แรงกายก็ได้ค่ะเป็นจิตอาสาที่ไหนก็ได้ที่คุณสะดวก นั่นก็มองว่าบุญน่ะบุญกุศลเนี่ยมีอยู่รอบตัวเราเนี่ยแต่เราจะหยิบยกบุญแบบไหนขึ้นมาทำ แต่ขอเพียงอีกว่าอย่าห่างบุญอย่าทิ้งบุญบุญจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดสิ่งดีๆเกิดปาฏิหาริย์กับทุกคนได้นะคะ ทีนี้ขอเตือนเรื่องการไปดูดวง อันนี้คือเป็นประสบการณ์ของตัวเองคือ20 ปีที่แล้วเนี่ย ดูหมอไม่เป็นไม่ได้เรียนเรื่องของโหราศาสตร์เลย ก็ชอบดูดวงก็นั่งดูดวงเขาทักว่ามีเคราะห์ต้องสะเดาะเคราะห์นะต้องตัดเล็บตัดผมใช้เงินอีก 3,000 ซึ่งเราไม่ได้เชื่อการสะเดาะเคราะห์แบบนี้เราก็ทำบุญถวายสังฆทานสวดมนต์นั่งสมาธิเงี้ยมาหลายปี ผลปรากฏว่าเกิดปัญหาเกิดขึ้นแต่รอดพ้นปัญหาตรงนั้นมาได้นะคะมีคนให้ความช่วยเหลือนั่นเลยก็ว่าอาจจะเกิดจากผลบุญกุศลที่เราทำนี่แหละอันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวแต่ถ้าคุณเจอแบบนี้นั้นแนะนำว่าคุณกลับไปไหว้คุณพ่อคุณแม่ไปขอพรท่านไปล้างเท้าท่านนำน้ำล้างเท้าเนี่ยมาอาบก็ได้ ผ้าถุงแม่คุณนะคะนำมาครอบตั้งแต่หัวจรดไปเท้าได้เหมือนกันใช้ผ้าถุงพกไว้ที่กระเป๋าสตางค์ได้เหมือนกันแต่นี่คือเป็นความเชื่อของคนโบราณแต่น่าคิดว่าถ้าลองทำดูก็ได้เพราะเราไม่ต้องเสียเงิน แต่สิ่งที่ใกล้ตัวคุณคือการสวดมนต์การนั่งสมาธิ อันเนี้ย จะต้องใช้ระยะเวลาในการปฏิบัติ น้าก็แนะนำเรื่องการนั่งสมาธิละกันเพราะว่าหลักสูตรที่น้าศึกษามาเนี่ยเป็นของหลวงพ่อวิริยังวัดธรรมมงคลนะคะเขาจะเป็นการเดินจงกรมมีการนั่งสมาธิบริกรรมเขาพุทโธเอาไว้ที่ไหนเขามีที่เลือก หน้าผากหัวใจท้องคุณชอบอวัยวะส่วนไหนคุณก็ไว้ส่วนนั้นจะเดินจะนั่งจะยืนจะนอนเนี่ยทำได้หมดคุณก็ทำกันไว้วันละเล็กวันละน้อยเหมือนการหยอดกระปุกออมสินนะคะวันหนึ่งกระปุกออมสินไปเนี่ยเต็มบางทีไม่ทันเต็มอ่ะทุกคนมีของเก่ากระปุกออมสินไปเนี่ยจะถูกเบิกใช้โดยอัตโนมัติมาช่วยเหลือคุณเวลาคุณเกิดปัญหาเกิดขึ้นจะช่วยเหลือได้อย่างไรคนที่ปฏิบัติจะรู้ส่วนใครเป็นโรคนอนไม่หลับโรคเครียดต่างๆเวลางั้นคุณนอนเนี่ยคุณพุทโธไปเรื่อยๆค่ะโรคต่างๆเหล่านี้จะค่อยๆคลี่คลายไปทางที่ดีได้ ทีนี้ก็ขอพูดถึงกรรมนะคะกรรมเนี่ยมี2ประเภทคือกรรมดีกรรมไม่ดีกรรมคืออะไรกรรมคือการกระทำกรรมของเราคือการกระทำของเราไม่มีใครสามารถแก้กรรมให้เราได้นอกจากตัวเราเองโดยวิธีไหนตามหลักศาสนาที่แต่ละคนนับถือ หลักคำสอนพระเจ้าศีลห้าการสวดมนต์การนั่งสมาธิสิ่งต่างๆเหล่านี้จะทำให้สิ่งที่คุณเจอน่ะ เบาบางลงและเกิดสิ่งดีๆกับตัวคุณเองแต่ทุกคนนะเชื่อจากปากน้าอย่างเดียวไม่ได้ทุกคนต้องใช้หลักการวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยคือการทดลองสุดท้ายชีวิตคือการเดินทางนะคะถนนของทุกคนเนี่ยไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบถ้าทุกคนสู้เต็มที่ทำหน้าที่ของตัวคุณให้ดีที่สุดต่อให้คุณเจอปัญหาหนักหนาแค่ไหนทุกคนสามารถตัวรอดกันได้ปัญหาอุปสรรคที่ทุกคนเจอเนี่ยเป็นแบบทดสอบอย่างดีนะคะ ถ้าคุณผ่านกันไปได้เนี่ยจะเป็นการพัฒนาตัวคุณเองขึ้นไปอีกระดับหนึ่งจะทำให้คุณแกร่งขึ้นเก่งขึ้นใจก็แกร่งก็ขอฝากทุกคนจงรักษาศีลสวดมนต์นั่งสมาธิตามวันเวลาที่คุณสะดวกจะช่วยคุณมีสติในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปกดติดตามกดแชร์ต่างๆก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นะคะถ้าในคลิปนี้มีเสียงอะไรบ้างก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ